ว่านะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ ราชโสโห จะมหานามัง เทวันติ สีหะฐานัง พุทธัง ระสะสิระเตเชนะ มาระปัตโต ปะรา เชยยะ พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชโสโห จะมหานามัง เทวันติ สีหะฐานัง พุทธัง ระสะสิระเตเชนะ มาระปัตโต ปะรา เชยยะ พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชโสโห จะมหานามัง เทวันติ สีหะฐานัง พุทธัง ระสะสิระเตเชนะ มาระปัตโต ปะรา เชยยะ พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชโสโห จะมหานามัง เทวันติ สีหะฐานัง พุทธัง ระสะสิระเตเชนะ มาระปัตโต ปะรา เชยยะ พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชโสโห จะมหานามัง เทวันติ สีหะฐานัง พุทธัง ระสะสิระเตเชนะ มาระปัตโต ปะรา เชยยะ พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชโสโห จะมหานามัง เทวันติ สีหะ ทานัง พุทธัง ระสะสิระเตเชนะ มาระปัตโต ปะรา เฉยยะ พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชโสโห จะมหานามัง เทวันติ สีหะ ทานัง พุทธัง ระสะสิระเตเชนะ มาระปัตโต ปะรา เฉยยะ พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชโสโห จะมหานามัง เทวันติ สีหะ ทานัง พุทธัง ระสะสิระเตเชนะ มาระปัตโต ปะรา เฉยยะ พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ พุทโธ ราชโสโห จะมหานามัง เทวันติ สีหะ ทานัง พุทธัง ระสะสิระเตเชนะ มาระปัตโต ปะรา เฉยยะ พุทธสังมิ ปาสุอุชา อิสะปะมิ หากท่านทั้งหลายได้ฟังบทสวดพระคาถากำลังราชสีห์จนครบเก้าจบเรียบร้อยแล้ว ด้วยอำนาจแห่งบารมี ขอให้ท่านทั้งหลาย มีผู้คนเคารพนับถือยำเกรง มีโชคมีชัยในทุกหนแห่ง ชนะอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ